ไปหยุดไปดูต้นทองคืนเมียนั่นไป
แต่ตอนนี้ทองคืนเมียแล้วนะ
ไปไปไปได้ไปได้ไปได้คืนแล้วไป
จะได้คืนหรือยัง
ได้แล้ววันนี้
ได้วันนี้เลยใช่ปะ
ถามว่าในตัวเองไม่ยังไม่มีความรู้ มาก แต่ว่า ได้ไปดูการซื้อขายจริงของอ่าแต่ละฟาร์มแล้ว ผมว่ามันน่าสนใจ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะครับเพราะจ่ายเงินกับต้นไม้ต้นละสามล้าน มันก็ทุกคนมันก็ต้องมีความรู้สึกว่ากลัวแต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นความเสี่ยงที่เรารับได้ ผมเพิ่งจะมาศึกษาได้ประมาณเดือนกว่าๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอพอมีพอมีทุนทรัพย์ในการซื้อก็เลยลองลองจับดูครับ ประมาณนั้นก็คิดว่าน่าจะไปได้ดีครับ กับธุรกิจนี้
ตอนนี้พี่ทำเกี่ยวกับอะไรธุรกิจ
อ่าผมทำเกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงบ้านอาคารรถยนต์ชื่อบริษัทไทยซีแซดฟิล์ม อยู่ที่ถนนบางนาตราด
เขาเรียกกันในวงการก็คือพายุวากิวนะครับตัวนี้พายุอ่าแล้วก็เป็นพายุเม็ดใหญ่
ครับ อืม
อ่าต้นนี้เนี่ยผมตั้งชื่อมันว่าทองคูณนะครับ เป็นลูกของทองคณาก็คือต้นนี้
ครับนี่นี่คือต้นแม่
ต้น ใช่ครับต้นนี้คือต้นที่แพงที่สุดในบ้านและสวยที่สุดในบ้านนะครับ ก็จริงๆเนี่ยพี่แขกเนี่ยคนที่ซื้อสามล้านเนี่ย แก แกเดินเข้ามาบ้านผมแล้วก็แกอยากจะได้ไม้ที่ไปต่อยอดทางธุรกิจได้เพราะแกเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วแกมองว่าการเทรดหุ้นเนี่ยกับการปลูกต้นไม้แดงอินโดเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือทำกำไรในระยะสั้น แกก็เลยเลือกที่จะมาซื้อผมแล้วก็ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย แกไม่อยากรอต้นไม้ที่โคน ผมขายอยู่หน่อละสองล้านแกบอกว่ามีต้นไหนบ้างไหมที่มันไม่ต้องรอ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าจะต้องเอาทองคูณครับทองคูณเนี่ยผมขุดแยกจากแม่เนี่ยวันที่เก้ากันยา ก็นับมาถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือนนะพี่เนาะได้ไหมตุลาประมาณสองเดือนประมาณสองเดือนนิดๆสองเดือนนิดๆก็ จากวันที่ผมขุดมาถึงเนี้ยสองเดือนกว่าๆจากวันที่โผล่พ้นหน่อถึงวันเนี้ย อายุไม้ตัวนี้ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วนะครับก็ ผมบอกพี่แขกว่าพี่แขกผมขอขายต้นละสามล้าน พี่รับได้ไหม ก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่ประมาณหนึ่งวันนะครับแกก็ไปคำนวณกับพี่ไอซ์เป็นแกเป็นเพื่อนกันสองคนแกก็ไปปรึกษากันว่า จุดคุ้มทุนเราอยู่ตรงไหน อ่าก็แกใช้เวลาหนึ่งวันในการตัดสินใจครับแล้วแกก็เลยตกลงซื้อครับก็เลยมาวางตังกันวันนี้นะครับ
สาวเกษตรไป ไปเชื้อราไตรโคเดอร์มา
ครับ
น้องไปซื้อที่ แต่น้อง น้องมาซื้อที่มาหมดเลย ตอนนี้จะซื้อที่แล้ว
พี่ก๊อฟมาไอ้นี่ตังก่อนดีกว่าพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาแม่
อันนั้นไม่ได้ออกวันนี้ออกมาเต็มเลย อะไรเฮ้ยโทรศัพท์ขอโทรศัพท์ขอเรื่องมาให้กู